สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนะสัตตะ สำหรับคลิปนี้นะเนจะมาอธิบายให้ทุกคนกระจ่างเนาะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริม อาหารเสริมไม่ใช่ยา ถูกไหมคะ ถูกนะ อาหารเสริมไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นอาหารเสริมจะต่างกับยายังไง และอาหารเสริมคืออาหารเสริม อาหารเสริมไม่ใช่อาหารหลัก อันเนี้ยคือคีย์สำคัญนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำให้เข้าใจกันนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คืออาหารเสริมเนี่ยเขาไม่ใช่ยาแน่นอน เมื่อไม่ใช่ยาจะต่างกับยายังไง ต่างกับยาคือผลข้างเคียงในการใช้จะไม่เหมือนยา เพราะเนจะยกตัวอย่าง การเสริมภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยนะคะ หรือว่าการทำให้ หรือว่าการฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวไม่ดีเนี่ย ถ้าการใช้ยาคือการใช้ยาปฏิชีวนะ การใช้ยาปฏิชีวนะข้อเสียคือทำลายจุลินทรีย์ตัวที่ดีไปด้วยนะ เหมือนการใช้ยาเคมีบำบัดนะ มันมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสีย ซึ่งร่องรอยของการใช้ยาเคมี ไม่ว่าจะเป็นยาปฏิชีวนะ หรือว่ายากลุ่มแก้ปวด ทุกอย่างพวกนี้มีร่องรอยของการเสียหายเนาะ อย่างเช่นบางคนที่ดื้อยามากๆเนี่ยลำไส้ก็จะมีปัญหานะคะ แล้วเวลาคนที่กินยาเยอะๆ โดยปกติยาเนี่ยเมื่อกินเข้าไปยามีฤทธิ์เป็นกรดนะ ทำให้เลือดของเราเป็นกรดเนาะ และทุกๆยาเมื่อกินเข้าไปเป็นสิ่งที่ไม่ปกติสำหรับร่างกาย ร่างกายก็ต้องใช้กระบวนการในการขับออกนะคะ เมื่อเรากินยานานไปนานไป ถ้าเป็นกลุ่มของยาปฏิชีวนะนะคะ ยาแก้แพ้แก้อักเสบ กลุ่มพวกนี้นะคะจะทำให้เกิดการดื้อยาค่ะ เมื่อกินไปแล้วก็เริ่มจะต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้น อีกอันนึงก็คือคนที่ยังกินยาพวกนี้นะ ระบบลำไส้จะแปรปรวนมากเลยค่ะ แล้วก็เกิดปัญหาการนอนหลับยากนะ เนื่องจากจุลินทรีย์ตัวดีถูกยาปฏิชีวนะทำลายนะคะ ซึ่งตัวนี้ อันนี้คือสารสกัดจากเบต้ากลูแคนนะคะ ซึ่งหลายคนก็จะมองว่ามันคืออาหารเสริม แต่จริงๆเนี่ยจะบอกว่าคำว่าอาหารเสริมเนี่ย ถ้าทุกคนเข้าใจว่าเป็นเสริม ต่างจากยาคือเป็นอาหารนะ เสริมเข้าไป นี่คือเบต้ากลูแคนนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะมองว่ามันคืออาหารเสริม แล้วก็กลัวไม่กล้ากิน แต่ถ้าเทียบกับกินยาปฏิชีวนะ นี่ให้ข้อมูลแบบนี้นะ เทียบกับกินยาปฏิชีวนะ เพื่อนๆจะเลือกแบบไหน แล้วข้อเท็จจริงของเบต้ากลูแคนนะคะ ใช้แทนยาได้ดีมาก เนื่องจากเพราะอะไร เพราะอันนี้เมื่อก่อนนะคะ คนที่กินยาแก้อักเสบ ใช้ยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะ จนกระทั่งดื้อยา เพิ่มโดสยาก็แล้วอะไรก็แล้วยาทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดยาทำอะไรไม่ได้เนี่ยข้อเสียหายคือติดเชื้ออย่างรุนแรงค่ะ คนที่บอกว่า สมมุติว่าเป็นอักเสบเนาะหรือว่าเกิดอาการแผลฟกช้ำหรือบางคนที่เป็นมะเร็งแล้วลามคำว่าลามไปกินกระดูกลามไปกินกะโหลกลามไปกินตรงนั้นตรงนี้คำว่าลามไปกินคือเชื้อมันลามไปกินค่ะเนื่องจากว่ายาปฏิชีวนะเอาไม่อยู่แล้วนะคะอันนี้ต้องเข้าใจเนาะส่วนอาหารเสริมหรือสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมมันไม่ใช่ยานะมันไม่มีผลทำให้ ตัวจุลินทรีย์ตัวดีตายนะคะแต่มันไปเพิ่มจุลินทรีย์ตัวที่ดีโดยเฉพาะตัวเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่าเซลล์แมคโครฟาจเมื่อไปเพิ่มเซลล์แมคโครฟาจให้แข็งแรงขึ้นแบบนี้ในร่างกายของเราก็จะมีกระบวนการในการ กำจัดเชื้อโรคนะคะหยุดการอักเสบเพราะว่าเราใส่อาหารที่ดีอันนี้คือคำว่าอาหารเสริมแต่ประเด็นมันมากกว่านั้นก็ตรงที่ว่าถ้าเพื่อนๆเลือกเป็นนะคะอาหารเสริมที่ดีคือ บริสุทธิ์สูงสุดสกัดใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดอันนี้เราจะได้อาหารเสริมที่สกัดมาจากธรรมชาติปลอดภัยที่สุดด้วยราคาอาจจะสมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลเพราะราคาบางครั้งนะคะเนี่ยจะบอกให้การที่เพื่อนๆจะใช้แบบได้ผลลัพธ์นะเมื่อเวลาที่เราจะใช้อาหารเสริมต้องใช้ให้ระดับเซลล์คือเห็นผลลัพธ์เลยนะคะซึ่งตัวนี้เองเนี่ยศึกษาเรื่องของสารสกัดหรืออาหารเสริมชนิดที่แบบอาหารเสริมนั้นต้องได้ผลลัพธ์ต้องบริสุทธิ์แล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะซึ่งการศึกษาเรื่องของอาหารเสริมของเนะนะคะเนะศึกษามาตั้งแต่20 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วค่ะทำให้มีความรู้ว่าจริงๆแล้วอาหารเสริมเนี่ยมันคืออาหารที่สามารถใช้รักษาร่างกายแทนการใช้ยาได้ข้อดีก็คืออาหารเสริมที่ให้ผลลัพธ์เนี่ยนะคะนำมาใช้แทนยาเพราะยาอย่างที่บอกถ้าใช้มากถ้ากลุ่มยาฆ่าเชื้อจะทำให้ดื้อยาจะทำให้เราไม่สามารถตอบสนองยาแล้วมันก็จะส่งผลทำให้เราติดเชื้อรุกลามไปกินนู่นกินนี่ลามไปถึงกระดูกลักษณะแบบนี้นะคะแต่เราใช้ อาหารเสริมแทนตัวนี้เพราะอาหารเสริมจะไม่มีผลข้างเคียงในกรณีเดียวกับยา อันนี้คือเบต้ากลูแคนนะคะสำหรับช่วยเพิ่มภูมิต้านทานถ้าใครอยากจะเพิ่มภูมิต้านทานนะคะแล้วไม่อยากให้มีผลข้างเคียงเนก็จะแนะนำเบต้ากลูแคนนะส่วนอีกกลุ่มนึงกลุ่มนี้คือเห็ดถั่งเช่ามันต่างยังไงกับเบต้ากลูแคนถั่งเช่าสีทองเนี่ยนะคะถ้าเราพูดถึงเห็ดจริงๆแล้วเห็ดเนี่ยเป็นโปรตีนอะมิโนที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะโดยเฉพาะคนที่เป็นสายเจสายมังไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะจะขาดกรดอะมิโนที่จำเป็นจากการกินจากเนื้อสัตว์เนาะแต่ว่าในเห็ดเนี่ยเขามี เขามีโปรตีนที่ครบมากเลยแต่ถ้าเราไม่ไปกินเห็ดแบบที่เป็นเห็ดสดๆนะไอตัวเนี้ยมันดีกว่าเห็ดที่ไปกินสดๆยังไงคือการสกัดเนี่ยนะคะเพื่อนๆเวลาที่เรากินนะสมมุติเนี่ยบอกว่าคนที่จะสามารถดูแลเรื่องเกี่ยวกับ ต่อมลูกหมากจะต้องกินมะเขือเทศอันนี้คือมะเขือเทศที่เนททำไปแล้วนะ จะต้องกินมะเขือเทศให้ได้อย่างน้อยอย่างน้อยนะทุกวันนะวันละ2กิโลอย่างน้อยนะคะ ถามว่าทุกคนสามารถที่จะกินวันละ2กิโลได้ไหมกินได้นะมันกินไม่ยากแต่ ก็ขี้เกียจมานั่งทำแบบนี้เนาะแต่การสกัดที่เป็นแคปซูลนะคะเวลาเขาสกัดมาเนี่ย1แคปซูลเนี่ยมันจะได้สารอาหารแบบ คือมันมากกว่า2กิโลค่ะบางทีเท่ากับเรากิน ผักไป7จาน8จานแบบเนี้ยอันเนี้ยอุปมาให้ฟังนะอันเนี้ยมันคือจุดดีของการสกัดเพราะเวลาเขาสกัดจากตัวสารอาหารมาเลยนะคะซึ่งต่างจากการที่เรากินเองแต่ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่ากัน อันไหนดีกว่ากันเนี่ยคนที่จะรู้ดีที่สุดคือเราดีกว่าก็คือถ้าสมมุติเรากินสดได้มันก็ดีมันได้ของสดของใหม่มันได้ทั้งกากใยคือไฟเบอร์ด้วยได้วิตามินด้วยในการสกัดออกมาเนี่ยนะคะเขาจะมีการควบคุมนะควบคุมคือ อย่างเช่น บางฟาร์มเนาะนี่จะพูดถึงเหมือนฟาร์มของแอมเวย์แบบเนี้ยฟาร์มของเขาคือต้องเป็นออร์แกนิกทั้งหมดฟาร์มของกลุ่ม Unicity ฟาร์มของอันนี้หรือว่าแม้แต่การสกัดเบต้ากลูแคนต้องได้มาตรฐาน GMP GRAS เนาะต้องได้ทุกๆมาตรฐาน ในการที่แบบจะผ่านการตรวจสอบแบบเนี้ยอันเนี้ยมันคือข้อดีคือมีคนตรวจสอบให้เราแล้วแต่บางทีถ้าเรา หามากินเองเราไม่รู้ว่าผักที่เรากินเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราปลูกเองอันนี้เราจะมั่นใจเนาะเพราะว่ามันไม่มีสารเคมีแน่นอนเราปลูกเองและ เวลาที่สกัดนะคะเขาสามารถควบคุมปริมาณสารได้เหมือนกับเห็ดถั่งเช่าสีทองแบบเนี้ยเขาสามารถที่จะคุมสารคอไดเซปินนะซึ่งมันเป็นสารที่ไปกระตุ้นภูมิต้านทานได้มันไม่เหมือนกับการที่เลี้ยงไปตามธรรมชาติเนาะมันไม่สามารถจะควบคุมสารได้อันเนี้ยข้อดีของการที่อันเนี้ยเขาเรียกว่าสถานีเห็ดเขาจะมีการเพาะ ให้ได้ตามมาตรฐานที่เขาต้องการถ้าไม่ได้ก็ทิ้งไปก็เช่นเดียวกับการสกัดเบต้ากลูแคนเช่นเดียวกันนะคะเขาดึงมาจากผนังเซลล์ของยีสต์นะ ในปริมาณที่เขากำหนดมาตรฐานที่เขากำหนดคือต้องได้มาตรฐานนะคะเนี่ยสองตัวเนี้ยซึ่งเห็ดถั่งเช่าเนี่ยตอบโจทย์เรื่องอะไรเมื่อมีโปรตีนมีกรดอะมิโนจำนวนมากคนที่เป็นไตนะคะ ต้องมีการจำกัดโปรตีนโดยเฉพาะโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์เนาะหรือโปรตีนที่เมื่อย่อยไปแล้วเนี่ยร่างกายเกิดแอมโมเนียในช่วงขณะที่เขาเป็นไตระยะที่เยอะๆตัวนี้เป็นตัวที่ฟื้นฟูใช้แทนยาเคมีนะคะมันไม่มีผลข้างเคียงเหมือนยาเคมีที่จะไปทำให้หน่วยกรองไตทำงานหนักอันนี้คือจุดดีของอาหารเสริม แต่ไม่ได้ว่าเราจะต้องกินทุกวันเหมือนกับกินข้าวแต่เรากินช่วงที่เรามีปัญหาแล้วพอเราเลิกมีปัญหาเราเลิกกิน ไตเราฟื้นฟูดีขึ้น อันนี้ช่วยบำรุงตับด้วยนะ ตับดีขึ้น ไตดีขึ้น หลอดเลือดหัวใจดีขึ้น ถามว่ามีผลข้างเคียงเหมือนยาไหม กินแล้วหลอดเลือดเล็กลงไหม กินแล้วค่ากรองไตแย่ลงไหม กินแล้วเส้นเลือดตีบไหม ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนยานะคะ นี่บอกไว้ก่อน ทีนี้มาในกลุ่มแก้ปวด ซึ่งกลุ่มแก้ปวดเนี่ยพวก ปวดกล้ามเนื้อนะ ปวดอักเสบ ปวดอะไรก็แล้วแต่ ปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ มันมีอาการปวด หลายคนก็จะไปใช้ยากลุ่มอาการแก้ปวดอักเสบ หรือว่า ปวดทุกการปวดนะคะ จริงๆแล้วกลุ่มที่กินยาแก้ปวดมาเยอะๆ สังเกตตัวเองจะเป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงนะ แล้วก็เหมือนกับเป็นอัมพาตครึ่งซีกอะทุกอย่างมาจากยาแก้ปวด เพราะอะไร เพราะว่ายาแก้ปวดกินเนี่ยดีนะคะ ดีในระยะสั้นๆ ไม่มีปัญหาค่ะ กินได้ กินแต่พอดีนะ แต่ถ้าระยะยาว อย่างผู้หญิงเนี่ย นอกจากจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจคลายตัว ผู้หญิงผู้ชายเนาะ แต่ผู้หญิงเนี่ยมีผลถึงมดลูกเลยนะคะ ทำให้มดลูกเนี่ยมีการเคลื่อนตัวค่ะ แล้วปัญหามดลูกหย่อนเนี่ย มาจากการที่กินยาคลายเส้น คลายกล้ามเนื้อ พวกนี้มีปัญหาระบบหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็มดลูกด้วย ผู้ชายก็จะเป็นเกี่ยวกับต่อมอัณฑะเนาะ ไส้เลื่อนลักษณะแบบนี้มาจากยาคลายเส้น คลายกล้ามเนื้อ คลายปวด อันนี้คือผลข้างเคียงของการใช้ยา แต่อาหารเสริมไม่มีฤทธิ์แบบนั้นเหมือนยาค่ะ ไม่ทิ้งร่องรอยเหมือนยา อันนี้อยากจะให้ทำความเข้าใจนะ อันนี้ใครที่ปวดอักเสบ ปวดเยอะๆ กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง เส้นเลือดตีบ หรืออันนี้ก็เช่นกัน ถ้าระบบฮอร์โมนไม่ดี นอนไม่ค่อยหลับ กลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มแก้ปวด ซึ่งเถาวัลย์เปรียงเนี่ยช่วยมีงานวิจัยด้วยนะ ว่าเทียบเท่ากับการกินยาคลายกล้ามเนื้อเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะก็เป็นการทะลวงเลือดเนาะ ทะลวงหลอดเลือด หัวใจมีปัญหาเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตเรื่องสมอง ซึ่งอันนี้เป็นตัวหลักที่เนะนำมาใช้แก้ปวดคุณอาด้วยนะคะ อย่างเมื่อเช้า ตื่นมาเนะ คือเนะจะเป็นคนที่ตื่นปุ๊บทานเบต้ากลูแคนก่อนเลยนะ ส่วนก่อนนอนเนะ ก็จะทานตัวนี้แล้วก็เบต้าด้วย แล้วก็ตื่นเช้ามาเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ทานน้ำผักเพราะว่ามันหนาวนะคะ เนะก็จะดื่ม2ตัวนี้ก่อน ดื่มเสร็จนะ อันนี้อัดเยอะนะ เพราะว่ามันอากาศมันหนาว ดื่มเสร็จเป็นไงรู้ไหมคะ เข้าห้องน้ำ เราก็รู้สึกดีนะ เพราะว่าเราได้มีการระบายพิษ ซึ่งใครนะคะ เป็นเถาเป็นดานเนี่ย ใช้สมุนไพรช่วยได้ ตัวนี้ไม่เพียงบรรเทาปวดนะ ยังช่วยบำรุงตับด้วย แล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือด และยังช่วยระบบสมดุลฮอร์โมนด้วยนะคะ ช่วยการขับถ่าย เป็นเถาเป็นดาน เป็นประดง หลอดเลือดไม่ดี เลือดเสีย แบบนี้ช่วยบรรเทาได้นะคะ อันนี้คือการใช้อาหารเสริมแทนยา สรุปก็คืออาหารเสริมต่างกับยายังไง อาหารเสริมไม่ใช่ยา อาหารเสริมไม่ใช่อาหารหลัก แต่อาหารเสริมสามารถมีผลลัพธ์ที่ใช้เหมือนยาได้ ทำให้เราหายจากโรคได้ แล้วเราใช้ระยะสั้นๆ แล้วเราเลิกใช้ได้ หรือถ้าเราจะใช้ยาวๆ อย่างเช่นหลายคนบอกว่าเนี่ยกินไปตลอดได้ไหม ใช้ไปยาวๆ อันนี้คือไม่ใช่ยา ไม่ใช่เป็นกลุ่มอาหารเสริม สามารถใช้ยาวกินเหมือนเป็นแบบอาหารได้ เพราะอะไร มันมีงานวิจัยนะคะ นำไปใช้ร่วมกับการทำเคมีบำบัด ใช้ก่อนใช้หลังได้ ต่างกับพวกวิตามินซี น้ำมันปลา สมมุติเราเวลาเราจะไปผ่าตัดเนาะ หรือใครจะไปผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่ หมอจะบอกเลยว่า งดวิตามินซี งดน้ำมันปลา เพราะอะไร เพราะมันทำให้หลอดเลือดของเราหรือว่าเลือดพลาสมาเนี่ยไหล อันนี้จะเป็นกลุ่มที่ทำให้เลือดไหลเวียนดี ไหลเวียนสะดวก ลดการไปเกาะของหลอดเลือดนะ ซึ่งเวลาก่อนที่เราจะไปผ่าตัด หรือไปทำอะไรที่มันจะต้องมีการเลือดออกแบบนี้ก็ต้องงดไป แต่ตัวนี้ไม่จำเป็นเลยค่ะ ตัวนี้กินได้ตลอดเลยนะคะ กินเยอะมันก็สิ้นเปลือง กินเยอะมันก็สิ้นเปลือง อย่างที่เนเคยเล่าเนาะ คนที่เขาเป็นเกี่ยวกับกะโหลกนะ กะโหลกก็คือหัวไปฟาดกับพื้น แล้วคิดว่าไม่เป็นอะไร ปรากฏว่าเชื้อมันเข้าไปถึงกะโหลกค่ะ มันกินไปถึงกะโหลก หมอเนี่ยบอกว่าจะต้องเลาะ แล้วก็จะต้องเปลี่ยนกะโหลก ทำกะโหลกเทียม แต่เขากินเบต้าวันละ 20 แคปซูล แล้ว การติดเชื้อมันหายเนาะ กะโหลกมันก็เชื่อมกัน เขาก็ไม่ต้องไปเลาะกะโหลกแล้ว อันนี้คือเป็นเคสตัวอย่าง ซึ่งหลายท่านมากเลยที่ซื้อไปแล้วก็ใช้ แล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังนะคะว่า ปกติเนี่ย อันนี้แม่ทานไป5ขวดแล้ว ปกติช่วงนี้มันเป็นช่วงหนาวเนาะ แล้วก็อากาศมันเปลี่ยนแปลง ปกติคุณแม่เขาจะเป็นหวัดตลอดเลยนะ ตอนนี้คือไม่มีหวัดเลย ซึ่งอันนี้เนกล้ายืนยันได้เลยนะ และจะบอกว่าทุกผลิตภัณฑ์ที่นำมาเสนอทุกคนนะ จะบอกว่าผ่านการเซ็นเซอร์จากเนแล้ว เพราะเนจะไม่เอาสินค้าที่ไม่มีผลลัพธ์ หรือถ้ามันเป็นยังไงก็จะอธิบายกันตรงๆนะ แต่ก็จะเน้นการที่คือไหนๆเราจะจ่ายแล้วต้องจ่ายแบบได้ผลลัพธ์กลับคืนมานะคะ และไม่ทิ้งร่องรอยความเสียหายให้กับร่างกายของเรา คือเอาที่ดีที่สุด ส่วน ใครที่จะรู้ดีว่ามันดีไม่ดีนะ ก็ต้องทดลองกับตัวเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เน นำมาเสนอทุกคนนะคะ โดยที่เนเนี่ยจะเน้นว่าทุกคนเมื่อเสียเงินแล้วก็ต้องได้เห็นผลลัพธ์นะ เป็นผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็มีผลข้างเคียงที่น้อย ซึ่งการจะทานอาหารเสริมเนี่ยเนจะถามก่อนนะว่าเป็นนู้นเป็นนี้มาหรือเปล่า เพื่อจะแนะนำได้ถูก อันที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะคะ คือตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ กินได้ตั้งแต่เด็ก3ขวบ ถึงผู้ชราไม่มีข้อจำกัดอะไร มีข้อจำกัดก็คือกินมากก็สิ้นเปลืองมากเนาะ ส่วนตัวนี้สำหรับคนที่อย่างที่บอกถ้าจะไปผ่าตัด หรือว่าไปผ่าตัดแล้วต้องเสียเลือดอย่างเงี้ยเราก็ต้องงดในช่วงนั้นๆแต่มันดีในเรื่องของฟื้นฟูไตบำรุงตับลดเบาหวานลดไขมันลดความดันอันนี้ก็ช่วยได้แล้วก็ช่วยการนอนหลับแต่ถ้าสายสมุนไพรมันจะมีคนที่ชอบสมุนไพรและไม่ถนัดกับพวกอันนี้นะคะถ้ากลุ่มสมุนไพรเนี่ยจะเป็นเถาวัลย์เปรียงกับ กระใสเส้นซึ่งเถาวัลย์เปรียงเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเขาขึ้นทะเบียนยาและมีงานวิจัยว่าช่วยแก้ปวด แต่มันมีอย่างนี้นะแต่สำหรับคนที่เป็นโรคไต เวลาทานเนี่ยก็ต้องทานเพราะว่าบางคนเป็นไตบกพร่องอย่างเงี้ยเนาะถ้าไตบกพร่องเนี่ยเนจะแนะนำตัวนี้มากกว่านะคะแต่ถ้าไม่ได้เป็นไตบกพร่องเนก็จะแนะนำ2ตัวนี้ได้เลยนะมันก็เหมือนกับกินเกลือดำนะคะเพื่อนๆเกลือดำในสูตรเกลือดำเขายังมีข้อห้ามเลยนะสำหรับคนที่เป็นหัวใจน้ำท่วมปอดโรคความดันเบาหวานแบบเนี้ยหรือถ้าจะกินก็กินแต่พอดีนะเพราะในช่วงนั้นน่ะร่างกายเราบกพร่องอยู่เราจะมีเขาเรียกว่าความสามารถในการขับพิษน้อยลงนะเพราะเวลากินพวกนี้มันช่วยขับพิษด้วยนะเขาดึงพิษด้วยนะเพราะพวกสมุนไพรเขามีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะก็ในไลฟ์นี้ในคลิปนี้นะคะก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสารสกัดหรือว่าอาหารเสริมอย่างถูกต้องสำหรับใครที่สนใจสามารถที่จะสอบถามมาได้ที่นี้นะคะยินดีที่จะให้คำตอบแล้วก็พยายามนำข้อมูลที่ดีมาให้เพื่อนๆทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามเนะด้วยนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงโรคทุกโรคเป็นได้ก็หายได้โรคทุกโรคมีหนทางแก้ไขไม่มีโรคอะไรที่บังเอิญนะคะเหตุเกิดแล้วก็มีวิธีการหายค่ะ โชคดีทุกคนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ